มากมันอ่ะ
ใหญ่จะแบบจะครึ่งหน้าของดิฉันละค่ะ
มันหอมแบบหอมเตาถ่านด้วยอ่ะ
แบบแน่นๆ ไม่แบ่งมั้ง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อวันนี้นะครับเราจะไปกินหมูกระทะโต้คลื่นคอนเทนต์มากๆที่แบบกินหมูกระทะไปแล้วก็เปียกเกินตูดหรือเปล่าก็ไม่รู้คือเปียกมากอะชุ่มเลยก็เลยจะชวนเชนไปนั่งรอแล้วอยู่นี่
นั่งรออยู่ค่ะวันนี้พร้อมมากเพราะว่า
ชุดพร้อม ตอนนี้นะครับบอลกับเชนก็ถึงบ้านท่าน้ำนนท์แล้วนะฮะแต่ว่า
ว่า
น้ำมันไม่ท่วมอะเชน
มันแห้งอ่ะพี่
แล้วเราแต่งตัวมาแบบพร้อมแบบพร้อมเปียกอะ
หนูแต่งตัวเกอร์ปะเนี่ยหนูแต่งตัวเกอร์ปะเนี่ย
กะพายเรือเข้าไปเลยนะที่จริงอะ
อ่ะหรือว่ามัน แบบข้างในอาจจะท่วมหรือเปล่า
ดูจากตามแบบรอยน้ำร่องรอยอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันดูมันแห้งนะ แต่ว่ามันก็มีขอบแบบเหมือนท่วมมันถึงขนาดนี้ปะเอาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในให้แบบ
เนี่ ยขอบนี้เห็นปะ
ขอบนี้เลยเหรอ
อ๋อ
อาจจะใช่
เออ
เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าตอนนี้แบบเสียงเงี้ยเงี้ยแบบดังมากเฮ้ยมันไม่ท่วมอ่ะทุกคน
มันแห้งมากตอนเนี้ย
ใช่
อย่าว่าแต่น้ำแห้งหนูก็ยิ้มแห้งเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรารอดูว่าตอนแบบค่ำๆหรือแบบเย็นกว่านี้น้ำจะขึ้นมาไหม
เขาบอกว่าน้ำอาจจะขึ้นมาอีกนิดนึงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่พูดถึงบรรยากาศคือดีมากเลยนะดูดิ
ดีนะดีมาก
เดี๋ยวเราไม่เป็นไรเรามาเปลี่ยน
เห็นวิวมาก
feel ก็ได้ถ้าสมมติมันไม่ท่วมอ่ะก็แบบ
ใช่ ก็มากินแบบว่าถ้ามันไม่เปียกล่ะก็จะเป็นยังไงได้รู่้
คน ใช ก็จะได้เป็น feel แบบดื่มด่ำบรรยากาศ
ใช่ มามีอะไรมาเสิร์ฟแล้วบ้าง
เมนูแรกเป็นเมี่ยงคำเขาจะเสิร์ฟเมี่ยงคำมาให้ก่อนเมี่ยงคำก็ดูดีนะน่ากินนะ
อ๋อ นี่นะจัดมาอย่างดีนะทุกคน
เดี๋ยวเรามากินเมี่ยงคำกันก่อนดีกว่าเชนบอกก่อนเขามีอะไรบ้าง
มา อ่ะ
มะนาว
มะนาว
กุ้งแห้ง
จ้ะอันนี้ ขิงปะ
ขิง
หอมแดง
พริก
พริกนะจ๊ะ ถั่วแล้วก็มะพร้าวขูดคั่ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเขา
แล้วก็น้ำจิ้ม กุ้งแห้ง2อันแล้วกันนะ
กุ้งแห้ง
มะนาว 1
กุ้งแห้งตัว เอาตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งก็ได้
ได้แล้วประมาณนี้พร้อมกันไหมต้องรอพร้อมกันไหมไปก่อนได้ไหม
ไปก่อนได้
อร่อยอ่ะ
ยังไงพี่ชายเดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยไหม
ตัวน้ำจิ้มเขาแบบ หวานหวานเราได้ความเปรี้ยวจากมะนาว
อืม
ก็ได้ความกรอบ
อืม
อร่อย
อร่อย
กินเป็นออเดิร์ฟก่อนรอหมูกระทะมาไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเมนูถัดไปดีกว่า
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนปล่อยฉุบก่อนใครจะไปตักน้ำ
นู่นนู่น
น้ำต้องนู้น
ตรงนู้น
อ๋อที่นี่เขาต้องบริการน้ำด้วยตัวเอง
ใช่
ชุบชุบเหรอ
น่าสมมติ
ชุบเลยได้ไหมหมัดเดียวรู้เรื่อง
มันเยอะเลยนะ
3 2 1อ๋อเขามีหลายน้ำมากน้ำของเขานะฮะก็จะมีชาดำเย็นอุทัยทิพย์เก๊กฮวยแล้วก็กระเจี๊ยบ ขอชิมได้ไหมเรายืนชิมได้ไหมตรงนี้จริงเหรออันนี้เป็นเหมือนออเดิร์ฟ
โอเค
มีเพิ่มอันนี้เรียกว่าม้าฮ่อ
ออเดิร์ฟอีกแล้วเหรอ อ่า
ก็คือเป็นสับปะรดแล้วก็ไส้ที่แปะอยู่ข้างบนคือไส้เดียวกับ
สาคู
สาคู
ไส้เดียวกันรสชาติเป็นไงลองชิมขอลองชิม
มา อร่อยเนาะ
สับปะรดอ่ะไม่ได้มีความเปรี้ยว
แล้วก็ได้
แต่อร่อยอ่ะ
มันได้ความสดชื่นหน่อยเนาะ
ฮะ
มาลองมาจิ้มข้าวเกรียบปากหม้อดีกว่ากับสาคู ข้าวเกรียบปากหม้อเขามีแบบสีฟ้าด้วยน่าทำแป้งน่าทำจากอัญชันปะ
อันชัน อืม
สีสวยมากเลยดูดิ
อืม
อร่อยมาก
จะใช้มือแล้วกัน อือหือ
ของบอลคือแป้งบางแล้วก็ไส้คือตัวเดียวกับอันที่กินเมื่อกี้ ไส้มันอร่อยอยู่แล้วอะ
แป้งอ่ะตัวสาคูอ่ะค่อนข้างหนึบหนึบเหนียวเหนียวดีมาก
หนาไหม
ไม่หนา ไม่หนา
เดี๋ยวเราไปต่อเมนูถัดไปดีกว่าขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
เดี๋ยวนะอันเนี้ยงงมากว่าอันนี้คือออเดิร์ฟเหรอหรือว่าเมนูหลักแล้ว
ตักให้ตักให้
ออเดิร์ฟอยู่
ออเดิร์ฟ
อ๋อยังออเดิร์ฟอยู่
เรามากินหมูกระทะกัน
ยังไม่ถึง
เอาจริงๆป้าตั้งแต่กูกินมากูเกือบจะลืมแล้วว่าเรามากินหมูกระทะ
ใช่ ใช่มันดูเข้มข้นอ่ะ
ดี
เราเปลี่ยนเป็นเติมขนม
หอมอร่อยแน่นอน ชอบน้ำเยอะ
อ่า
ๆชิมเลยครับไปครับ นวลมากกะทิเข้มข้นมากอร่อยมาก
นี่จริง
ดีไม่ต้องกินแล้วหมูกระทะเติมขนมจีนดีกว่ามาแล้วตาลุกวาวเลย
อืม ว้าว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 แม
ทุกเมนูเลยนะคะแจ้ง
่
ครับกุ้ง
กูดูหมูค่ะหมูอันนี้คือ love มากค่ะ
ดูกุ้งก่อน อันนี้เหรอ
เออ love มากหมูสามชั้นที่สุด
สามชั้นน่ะเหรอ โอ้โหแล้วดูอันนี้ดิใหญ่มากมันอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มันใหญ่มาก my god
อืม
ไม่ใช่แค่หมูกระทะนะมันเป็นแบบทะเลกระทะอ่ะ
เออ ดีน่ากินมากสีใสมากิ
ก นหมดก็สั่งเพิ่มได้อีกเรื่อยๆ
หรอ
ใช่
แต่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
อ่าโอเคเออต้องจำไว้
แต่ไม่ใช่บุฟ อยากกินอ่ะเดี๋ยวรอเตาดูน้ำจิ้มดิหูย
ค่ะน้ำจิ้ม
น่ากินอ่ะเขาให้มาสองแบบ
เฮ้ย น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มปั่นนะน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นแบบ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่ง ซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแบบเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มหมูกระทะทั่วไป
น้ำจิ้มหมดเหรอคะทั่วไปว้าวแม่
ทำไมอ่ะได้ดิสู้ๆหน่อย กระทะใหญ่อยู่นะ
เออเนาะ
คือคิดว่าน้ำน่าจะไม่ได้ท่วมแล้ววันนี้แต่ว่าอาจจะแบบได้ความแบบน้ำกระเด็นขึ้นมาหน่อย
เออนิดนึงนิดนึงเป็น feel เอาไงแม่กุ้งอ่ะ
ฮะ
ใหญ่จะแบบจะครึ่งหน้าของดิฉันละค่ะ มีพาดไว้ตรงนี้เลยเอ้ยพาดไปตรงนี้เลย
หมึกด้วยหมึกด้วย
หมึกเหรอ
หมูหมึกกุ้งอ่ะ
แต่ขอแบบหมูหมักนุ่มหน่อย
เราดูหิวอ่ะเนอะ
เราไม่ได้ดูหิวค่ะเราหิวค่ะ
อันนี้ของบอลนะเชนห้ามแย่งรอแป๊บหนึ่งเอาแยกเอามาปิดฝั่งนี้เลยเอามาแล้วนี่ไง
ก็เอาไว้ฝั่งนู้นเลยสิคะ อย่ามาไว้ใกล้กัน
อย่างที่บอลบอกทุกคนว่าเรามาถึงวันนี้แล้วแบบน้ำไม่ท่วม
ก็ไม่ต้องเปียกไงกินแบบสบายๆดู
แจ่มปะ
อร่อย หมูนุ่มดี น้ำจิ้มจะหวานๆนิด
เนี่ย ส่วนหมูหมักอ่ะ เขามีรสชาติอยู่แล้ว
ๆอืม
อร่อยแล้วแบบมันน้อยด้วยสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ชอบมันสามารถเลือกหมูตรงนี้ได้คนไหนที่ชอบมันอ่ะก็ไปทางหมูสามชั้น
อืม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  สามชั้นเลย
จิ้มน้ำจิ้มสองอันพร้อมกันดีกว่าหนึ่งอันใช่เสร็จแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอัน ลองสองอันในอันเดียว ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า
อืม
เข้ากับหมูกระทะมากกว่าเฮ้ยแต่อันเนี้ยมันอาจจะเหมาะกับซีฟู้ดไงเชน
อืม ปลาหมึกกุ้งใดๆ
ใช่ อะไร
หมูอร่อยนะคะทุกคนอย่าลืมมากินกันนะคะหมูอร่อยมากเลย
แต่พูดรวมๆอันเนี้ยคือกินแค่หมูกับน้ำจิ้มแล้วก็ผักนึกออกไหมแล้วก็น้ำซุปอ่ะ
อืม อืม
คืออร่อยเลยนะ
อืม
เติมได้เรื่อยๆแต่ไม่บุฟเฟ่นะมีเวลาจำกัดไหมฮะ
นี่
เออพี่ปิดร้านสองทุ่มครึ่ง
อ๋อ
อ๋อผมก็กินได้ถึง
ก็ใช่ค่ะ
สองทุ่มครึ่ง เลย
ใช่ประมาณนั้น
มันหอมแบบหอมเตาถ่านด้วยอ่ะ
แบบแน่น
วันนี้นะฮะเราไม่ค่อยเสียใจนะเชนที่แบบ
ๆใช่
น้ำไม่ท่วม
จริงถึงว่าเราจะไม่เปียกเราจะใส่ขาสั้นมารอแต่ว่าเราก็ไม่ได้นอยนะเพราะว่าเราเจออาหารอร่อย
ใช่ แล้วเขาอ่ะไม่ได้มีแค่แบบหมูกระทะนะยังมีออเดิร์ฟอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วออเดิร์ฟอร่อย
อืม ดีมาก ดีมากอาหารเรียกน้ำย่อยคือดีมากจริง
ใครนะฮะที่แบบสนใจอยากมากินแบบบอลกับเชนสามารถแบบจองใน
ๆอืม
LINE แอดได้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ครับแล้วเขานะฮะก็จะคิดเป็นหัวนะครับหัวละ650
อ่ะ
บาท
อือหือโอเค
แล้วบรรยากาศคือดีมากๆ 650
ดีมาก 650 บาทแต่ว่าเติมได้นะเติมได้แต่ไม่บุฟเฟ่ต์
เติมได้เรื่อยๆแต่ไม่บุฟเฟ่ต์นะครับผม
เออ นะจ๊ะ
ก็ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้า สั่นกระดิ่งด้วย
เออสั่นให้ด้วย
กินต่อ
จะได้รู้
กุ้งได้แล้วเนี่ยกุ้ง
คลิปมาจะได้รู้
อุ้ยน้องเชน
มันยังไม่หมดนะพี่บอล
ใช่
คิดว่าหมดแล้ว
ใช่ดูนี่ก่อนเลย
อ่ะเอาอันนี้ก่อนเอาไหนก่อนอันนี้ก่อนก็ได้
ยิ่งใหญ่มาก
เป็นไงล่ะ
ชุดขนมไทยหนึ่งจ้ะ
มาอันนี้คือทองหยิบปะเนาะอันนี้ฝอยทอง อ๋อนี่มีทองหยอดพุทราเชื่อม
แล้วก็มีลูกชุบแล้วก็เป็น
ลูกชุบ วุ้น
วุ้นต่างๆนานาแต่ละรสแล้วก็
ต่างๆนี่
นี่เลยของโปรดบอนเน่
ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำกะทิ
ชอบมากร้านแล้วไม่แต่ข้าวเหนียวมันก็มูนมาแล้วนะ
เออใช่ข้าวเหนียวมันมูนมาแล้วปะ
มะม่วงหวานมาก
จริงเหรอ
อร่อย
อือหืออืม
ทำไม ดี
ดี
เรียกว่าเนื้อมะม่วงมันดีมากอะ แครอท
ให้เปิดด้วยลูกชุบเหรอ
ลูกชุบอร่อยมาก
ยัง
กินไปเลย
อันนี้คือวุ้นอะไรอ่ะ
อันนี้ดูเป็นแบบเหมือน
สตรอเบอรี่นะ
หรอ
เปรี้ยวซ่าอาจมีความเปรี้ยวซ่าหน่อยๆดี
ชีวิต
อันนี้มีความสอง layer ข้างล่างมันเป็นแบบอีกสีหนึ่งด้วย เป็นอะไรอ่ะ
มันสวยนะเผือกสังขยา
อร่อย
แต่ส้มดี
อร่อยอร่อยกินสตรอเบอรี่ยัง
ไปข้างบนดิ
ไปข้างบนเลยเหรอ ไม่แบ่งมั้ง
ฝอยทองมันมีความแบบไม่เละๆมันมีความกรอบๆด้วยนึกออกปะ อร่อย
ทองหยิบอร่อยมาก
พอแล้วทุกคนจะตายด้วยของหวานแล้วตอนนี้ปิดเลยดีกว่า
ปิดอีกรอบนึงเหรอย้อนกลับไปปิดอันเมื่อกี้ค่ะ
โอเคครับ